แล้วงานสไตล์ในการแบบว่าทำที่นั่งแบบนี้ล่ะคะตามแบบหรือยังไงคะ
ก็ ก็ตามแบบครับความตามตาม YouTube ที่ที่เขาดูมาเขาต้องการแบบนี้ก็แบบนี้นะครับ
ส่วนใหญ่พี่ๆเนี่ยที่เขาแบบให้ช่างออมมาสร้างคือเขาดูจากที่ไหนมา
ก็เอ่อช่องบูมเอครับช่องพี่นะฮะ
ค่ะ
ที่ที่เขาส่วนมากนะที่แล้วก็ บางคนจะถามว่าผมสร้างเป็นเฉพาะทรงนี้เหรอผมสร้างได้ทุกทรงครับแต่คือทรงเนี้ยลูกค้าเขาต้องการเยอะ
โหอันนี้ห้องน้ำเลยนะท่านผู้ชมก็คือใหญ่มาก
โคตรใหญ่
<laughs> คนชอบคอมเมนต์นะช่างออมทำไมสร้างห้องน้ำเนี่ยใหญ่จังเลย
ใหญ่หลังนี้
นะคะเป็นห้องนอนได้เลยนะ
ใช่ อันนี้เป็นห้องน้ำใหญ่
ค่ะห้องน้ำก็ปูกระเบื้องให้สุดถึงฝ้าเลย
สุดครับแล้วก็จะมีพวกเอ่อนี่เอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นผมแถมให้ที่ผมให้ก็คือเอ่อก่อซิงค์แล้วก็มีบานบานซิงค์แล้วก็มีอ่าง แล้วก็มีหน้าต่าง
กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะเราอยู่ที่ไหนนะคะเรามานำเสนอผลงานท่านใดให้กับท่านผู้ชมได้รับชมชมเลยค่ะเดี๋ยวนะก่อนอื่นเลยนะท่านผู้ชมนะต้องกดติดตามไว้นะจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะวันนี้น้องเอ๋อยู่กับช่างออมนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะช่างออมเราอยู่ที่ไหนกันคะ
สวัสดีครับ อยู่อำเภอหนองมงจังหวัดชัยนาทครับ
ชัยนาทนะคะช่างออมเนี่ยรับสร้างบ้านกึ่งน็อกดาวน์
ใช่ครับ ใช่ครับรับ
ทั่ว
ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยท่านผู้ชมใครที่อยากจะได้งานแบบสไตล์แบบอังกฤษแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผลงานช่างออมนะคะมีให้ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าสี่สี่เก้าสองสามเก้าแปดเก้าครับ
หรือว่าเพจนะคะ
เพจก็หจกนิพาดาโฮมรับสร้างบ้านทั่วประเทศครับ
ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เรามาชมหลังนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดชัยนาทมีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ หน้ากว้าง เก้าจุดห้า ลึก แปด เมตรครับ
ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวแล้วก็หนึ่งโถงแล้วก็มีระเบียงด้วยครับ
กี่ตารางเมตรคะ
เจ็ดสิบหกตารางเมตรครับ
ค่ะขาดไปไม่ได้เลยนะคะที่เราจะมาถ่ายทำบ้านสวยๆต้องขอขอบคุณนะคะที่เจ้าของบ้านด้วยนะคะที่ใจดีอนุญาตให้เรามาถ่ายทำนะคะเพื่อนแบบไล่เดียกับท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในตัวบ้านกันเลยค่ะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะคะไปรับชมนะคะด้านนอกกันก่อนเลยนะคะสอบถามหน่อยช่างออมอย่างบ้านกึ่งน็อกดาวน์อย่างนี้ค่ะรากใช้เป็นอะไรอะคะ
เอ่อฐานรากเป็นคอนกรีตครับเป็นเอ่อฐานรากนี่จะเป็นฐานแผ่ครับขนาดหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตร เทปูน ยี่สิบห้าเซนครับความหนาของ footing แล้วก็ขึ้นมาเป็นคานคอดินความสูงสี่สิบเซนความกว้างยี่สิบเซนครับ
ตัวผนังล่ะคะ
ตัวผนังเป็นเอ่อไม้ฝาเชื้อราครับภายนอกส่วนข้างในเป็นเอ่อแผ่นสมาร์ทบอร์ดแปดหนาแปดมิลครับ
หลังคาล่ะจ๊ะ
หลังคาเป็นหลังคา single roof ครับ
single roof นะคะ ขอสอบถามหน่อยหลังเนี้ย มีการรับประกันงานอย่างไรบ้างคะ
เอ่อรับประกันงานโครงสร้างห้าปีครับแล้วก็งานสถาปัตย์ทั่วไปหนึ่งปีครับ
แล้วช่างออมเนี่ยรับสร้างเนี่ยมีราคาไหมว่าราคาเท่าไหร่ถึงรับสร้าง
ก็ถ้าเกิด อ่า ส่วนมากผมจะรับประมาณหกแสนขึ้นไปครับต่างจังหวัดครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นราคาหกแสนขึ้นไปในรับสร้างหมดเลยครับพี่
อืม
แล้วก็พื้นที่ห่างไกลอาจจะเป็นผมอาจจะบวกค่าเดินทางนิดหน่อยนะสมัยนี้เพราะว่าน้ำมันแพง
น้ำมันแพงนะคะสร้างบ้านกับช่างออมเนี่ยมีของแถมตลอดเลยวันนะมีโปรโมชั่นอะไรให้กับลูกค้าบ้างคะตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีที่โปรโมชั่นที่ยังค้าอยู่ก็คือว่าแถมทีวีสามสองนิ้วครับมีกี่ห้องก็จะแถมแต่ละห้องให้ครบทุกห้องเลยครับ
โอ้อย่างเช่นสร้างห้องนอนอ่ะสี่ห้องนอน
ก็สี่เครื่องครับ
สี่เครื่องสามสิบสองนิ้วด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
สำหรับโปรโมชั่นถึงเดือนไหนคะ
ถึงเอ่อปลายเมษาครับ
ปลายเมษานะคะท่านผู้ชมใครที่ยังไม่จองนะ
ใช่ครับ
กับช่างออมรีบโทรมาจองได้เลยนะคะไฟกิ่งนะให้ทั้งหมดนะคะกี่จุดนะช่าง
ใช่ครับ เอ่อไฟไฟกิ่งหลังนี้มีทั้งหมด ห้าจุดพี่
ให้ทั้งหมดห้าจุดด้วยกัน
ก็ด้านด้านด้านหน้าเนี่ยจะสี่จุดด้านข้างหนึ่งจุด
หนึ่งจุดนะคะ
ใช่ครับ
มีทางขึ้นด้วย
ใช่ครับ
ฟุตบาทรอบบ้านเนี่ยเราแถมไหมคะ
เอ่อถ้าหลังที่เกินหนึ่งร้อยตารางเมตรขึ้นไปนะผมจะแถมแถมทั้งหมดทั้งเอ่อฟุตบาทแล้วเครื่องทำน้ำอุ่นเอ่อเครื่องทำ ปั๊มน้ำแทงน้ำเนี่ยแถมให้หมด
แถมให้หมดเลยนะคะ
ใช่แต่หลังนี้ยังต้องมีส่วนต่างอยู่เพราะว่าราคาไม่ถึง
ค่ะเรามาเริ่มต้นนะคะท่านผู้ชมด้วยระเบียงสวยๆกันเลยนะคะสำหรับระเบียงมีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
อันนี้ยาวห้าเมตรพี่ห้าเมตรสองคูณสองครับ
ห้าคูณสองนะคะ
ห้าจุดห้าคูณสอง
อืมก็คือปูกระเบื้องให้ด้วย
ใช่ครับ
งานของช่างออมนี่คือปูกระเบื้องให้หมดเลย
ใช่ครับ
แล้วงานสไตล์ในการแบบว่าทำที่นั่งแบบนี้ล่ะคะตามแบบหรือยังไงคะ
ก็ ก็ตามแบบครับความตามตาม YouTube ที่ที่เขาดูมาเขาต้องการแบบนี้ก็แบบนี้นะครับ
ส่วนใหญ่พี่ๆเนี่ยที่เขาแบบให้ช่างออมมาสร้างคือเขาดูจากที่ไหนมา
ก็เอ่อช่องบูมเอครับช่องพี่นะฮะ
ค่ะ
ที่ที่เขาส่วนมากนะที่แล้วก็ บางคนจะถามว่าผมสร้างเป็นเฉพาะทรงนี้เหรอผมสร้างได้ทุกทรงครับแต่คือทรงเนี้ยลูกค้าเขาต้องการเยอะ อันนี้เป็นหลังที่สี่แล้ว
ค่ะแล้วตอนนี้ได้ข่าวว่าช่างออมเนี่ยมีอัปเดตผลงานนะคะอย่างเช่นปีหกเจ็ดนี้มีอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าคะ
เอ่อปีหกเจ็ดนี้ต่อไปนี้ผมก็จะรับเป็นบ้านน็อกดาวน์เป็นเป็นบ้านยกนะครับเป็นบ้านสำเร็จรูปก็ทำได้หมดทุกสไตล์ทุกแนวครับก็ลอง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 ทักมาสอบถามดูแล้วก็ส่งแบบคร่าวๆให้ผมดูได้ครับเพื่อประเมินราคา
อย่างมาลองดาวถามหน่อยอย่างเงี้ยเราสร้างกี่เดือน
อย่างเนี้ยหลังเนี้ยผมสร้างสองเดือนเพราะว่าทีมงานคนน้อยหลังนี้นะ
ค่ะ
สองเดือน
แล้วอย่างบ้านน็อกดาวน์ล่ะคะถ้าใครจะสั่งอย่างทำทำรีสอร์ทหลายๆหลังเนี่ยเราสร้างกี่เดือนคะ
ถ้าประมาณสี่คูณหกเมตรไม่เกินสิบห้าวันเสร็จ
สิบห้าวันเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังแบบอยากจะได้บ้านนะน็อกดาวน์เอาแบบมาให้ช่างออมที่สำคัญเนี่ยช่างออมเขาจะออกไอเดียด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีแบบเขียนให้กับลูกค้าด้วย
มีครับเดี๋ยวจะมีทั้ง สาม ดี ทั้งแบบก่อสร้างให้ด้วยครับ
อืมก็คือเราให้ลูกค้าลูกค้าทั้งหมดเลยถ้าสร้างบ้านกับเราถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะเรามาเริ่มต้นนะคะเข้าจะในตัวบ้านละนะคะสำหรับประตูทางเข้านี่เราให้เป็นแบบไหนคะ
ก็เอ่อเป็นประตูที่เป็นสั่งตัดแล้วก็แถมเอ่อเป็นกรล็อกดิจิตอลให้ด้วยครับ
โหจากงานดิจิตอลเนี่ยตั้งแต่ปีไหนคะนะปีแล้วป่ะคะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วครับอันนี้คืออันนี้เขาจองตั้งแต่ปีที่แล้วและเพิ่งมาสร้างสร้างปีนี้ก็เลยของแถมของปีที่แล้วอันนี้ครับ
โหท่านผู้ชมเจ็ดสิบหกตารางเมตรกับงบก่อสร้างเท่าไหร่คะ
เก้าแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ
เก้าแสนหนึ่งหมื่นบาทนะคะได้งานแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมแค่หลังคา single roof อะนะคะกับตัวบ้านอะท่านผู้ชมมองด้านนอกอะโหหลังนี้ราคาล้าน
ใช่ครับ
up แน่นอนหนูบอกเลยนะคะแล้วประกอบไปด้วยถึงสองห้องนอนตรงนี้แยกเป็นโซนอะไรของอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นโซนเป็นโซนนั่งเล่นพี่
โซนนั่งเล่น
ใช่ครับ
มีขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
จะมีขนาดห้าอ่าสามเมตรคูณห้าจุดห้าครับ
กระปูกระเบื้องพร้อมด้วย
ใช่ครับ
ปกติเลยไหมคะนี่ที่เราปูกระเบื้องให้กับลูกค้าไซส์หกสิบคูณหกสิบ
แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยครับ
ก็คือ
จะหกสิบก็ได้จะห้าสิบก็ได้จะสี่สิบก็ได้ได้ทุกขนาดครับ
ได้ทุกขนาดเลยนะคะแล้วอย่างปลั๊กไฟช่างออมให้กี่จุดคะ
ใช่ครับ ก็ยังต่ำก็ห้องละสามจุดครับ
ห้องละสามจุดนะคะแล้วให้หน้าต่างท่านผู้ชมดูดิ
ใช่ครับ
คือเย็นมากเข้ามาปุ๊บเย็นเลยอะหน้าต่างทำไมให้ฟูขนาดนี้คะเนี่ย
ก็อันนี้เป็นเป็นตามเป็นตามแบบครับอันนี้หน้าต่างตามแบบส่วนมากจะเป็นตามแบบทั้งหมด
ตามแบบทั้งหมด
ใช่ครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมเอ่อหลังนี้จะมีเพิ่มเติมก็คือว่าจะ ตกแต่งแผ่นซ้อนร่องให้ภายในเฉพาะห้องโถงเนี่ยอันเนี้ยผมผมผมแถมให้ลูกค้า
แถมด้วย
ใช่เพราะว่าถือเป็นลูกค้าใกล้บ้านนะ
ค่ะอ๋ออันนี้ช่างออมเป็นคนจังหวัดไหนคะเนี่ย
ครับ จังหวัดนครสวรรค์นะ
นครสวรรค์อันนี้ชัยนาทก็คือใกล้ๆบ้านเลย
ใช่ ห่างกันห้าสิบโลครับ
ห้าสิบโลนะคะแล้วก็เลยแถมแบบด้านในคือกุให้ด้วยคือสวยเลยนะเป็นอีกสไตล์นึงแล้วโทนสีเป็นสีชมพูน่ารักน่ารักนะคะแล้วโซนนั้นนะคะที่ช่างออมยืนอยู่อะคะ
ใช่ครับ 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 อันนี้เป็นโซนทานอาหารนะพี่
ห้องรับประทานอาหาร
ใช่ครับอันนี้จะมีขนาดสองจุดห้าคูณสามเมตรครับ
ปลั๊กกี่จุดคะ
ปลั๊กก็จะมีสามจุด
สามจุดโอ้โหของแต่ละล็อกแต่ละล็อกให้สามจุดเลย
ใช่
แล้ว signature ของช่างออมนะบอกเลยหน้าต่างต้องเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชมนะเพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครเวลามันไม่เกะกะด้วยใช่ไหมเวลาเปิดช่างเอาเปิดให้ดูเลย
เออ ใช่ครับแล้วมันมันมันทำให้เราเป็นส่วนตัวมากขึ้นพี่เพราะว่าอย่างเวลาเราเปิดรับลมเงี้ยคนภายนอกจะมองไม่เห็นเราเพราะว่ามันอยู่สูง มันจะทำให้เราเป็นส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ ความสูงจากพื้นถึงฝ้าเท่าไหร่คะ
สองเมตรเจ็ดสิบครับ
แล้วอย่างไฟนะคะ แอล อี ดี เนี่ยช่างให้กี่จุดด้วยกัน
แอล อี ดี ผมก็อย่างห้องโถงเนี่ยจะเป็นสี่จุดแล้วแต่แล้วแต่ห้องครับพี่ถ้าห้องนอนก็สองจุดอ่าระเบียงก็มาสามจุดแล้วก็ห้องน้ำก็สองจุดจุดหนึ่งประมาณเนี่ย
อืม
คือเราจะดูแล้วแต่ความสว่างให้มันพอเพียงนะฮะ
คือแสงสว่างให้พอเพียงด้วย
ใช่แต่ถ้าเกิดอยากได้เพิ่มเติมก็บอกได้ฮะ
บอกได้
บอกได้จุดสองจุดไม่มีไม่มีปัญหาครับ
คือไม่ได้เพิ่มเงิน
ใช่ครับ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมดูดิมีตู้คอน sumer ให้ด้วยนะคะทั้งสองห้องที่เรายืนอยู่ก็คือเป็นห้องนอน
ห้องนอนหนึ่งกับห้องนอนสอง
เราไปดูห้องนอนนู้นกันก่อนดีกว่าค่ะ
ห้องนอนหนึ่งก็ จะมีขนาดสี่เมตรคูณสามจุดห้าครับ
ส่วนรายละเอียดนะท่านผู้ชมคือแบบว่าคือรายละเอียดเขางานเขาเนียนงานเขาดีมากๆเลยนะคะสำหรับงานของช่างออมมีการรับประกันของงานด้วยนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเนี่ยอยู่ไปนานๆจะแบบ ผุหรือเปล่าหรือว่ากันน้ำได้ดีหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ผุครับเอ่อกันปลวกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่งอทนชื้น แล้วก็มันเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับทางผู้ผลิตเขาก็รับประกันห้าสิบปีอยู่แล้ว
โอ้ค่ะแล้วด้านล่างไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมว่าแบบอนาคตจะผุพังหรือเปล่าเพราะว่าเป็นปูน
ใช่เป็นอันเนี้ยเป็นพื้นคอนกรีตอัดแรง คือเป็นเป็นคอนกรีตสำเร็จแล้วก็เราก็เทปูนทับแล้วก็ปูกระเบื้องทับอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งไม่มีตึ้งตั้งเหมือนทั่วไปแน่นอน
อืม ก็คือเป็นบ้านกึ่งน็อกดาวน์ปกติเขาจะเป็นแบบเหมือนก็คือเป็นพื้นเขาเรียกอะไรสมาร์ทบอร์ดปกติเลยแต่ของเราเป็นซีเมนต์
อ่า ใช่ครับ เป็นซีเมนต์เลยครับ
แข็งแรง
ใช่ครับ
อ่ะต่อไปค่ะเราไปห้องกันต่อไปดีกว่านะสำหรับห้องต่อไปที่เราจะไปดูนะท่านผู้ชมเป็นห้องน้ำระหว่างห้องนอน นะคะทางด้านนี้
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ขนาดสามคูณสองเมตรครับ
โอ้อันนี้ห้องน้ำเลยนะท่านผู้ชมก็คือใหญ่มาก
โคตรใหญ่
<laughs> คนชอบคอมเมนต์นะช่างออมทำไมสร้างห้องน้ำเนี่ยใหญ่จังเลย
ใหญ่หลังนี้ใหญ่
นะคะเป็นห้องนอนได้เลยนะ
ใช่ อันนี้เป็นห้องน้ำใหญ่
ค่ะห้องน้ำก็ปูกระเบื้องให้สุดถึงฝ้าเลย
สุดครับแล้วก็จะมีพวกเอ่อนี่เอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นผมแถมให้แล้วก็พวกชักโครกวันพีซแล้วก็อ่างล้างหน้ากระจกอันนี้ก็มีให้พร้อมอยู่แล้วแล้วก็ปลั๊กไฟใช้งานหนึ่งจุด
ค่ะ ขนาดกว้างเท่าไหร่คะ
สามคูณสองเมตรครับ
สามคูณสองนะคะก็คืออุปกรณ์ที่ให้นะคือลูกค้าไม่ได้เสียส่วนต่างอะไรเพิ่มเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีหน้าต่างระบายอากาศด้วย
ใช่ครับ
เนี่ยท่านผู้ชมบางท่านชอบบอกว่าแถมแล้วไม่มีใครเขาแบบบวกไปก่อนหรอกเนาะก็คือแถมก็คือแถม
ก็แถมก็คือแถมมา
แล้วก็อย่างที่บอกแหละถ้าสร้างกับคนอื่นอะตรงเนี้ยพี่ๆได้แค่เป็นอ่างธรรมดานะแต่ช่างออมให้เป็นตู้เฟอร์นิเจอร์แบบนี้เลย
ใช่อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลือก แล้วแต่เขาเลือกเลยถ้า
อยากจะได้ใหญ่กว่านี้ก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเกินงบที่เราตั้งไว้อะเขาก็ต้องเป็นอันนั้นคือส่วนต่าง ซึ่งเข้าใจกันทุกคนอยู่แล้วการสร้างบ้านใช่ครับ
ค่ะ ห้องน้ำช่างออมนี่คือให้ฟูลจริงๆนะคะเนี่ย เขาเรียกว่าช่างสร้างมากับช่างออมไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเลยนะคะเก้าแสนหนึ่งสร้างบ้านทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนก็ราคานี้นอกจากภาคใต้
ใช่ครับ เอ่อภาคใต้ก็ขออาจจะคิดค่าเดินทางเพิ่มนิดหน่อยเพราะพี่เพราะว่าจากบ้านผมไปนี่จะเป็นพันโลเลยมันค่อนข้างที่จะไกลอยู่ครับ
เนาะ ค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับห้องนอนนะคะห้องที่สองค่ะ
อันนี้ห้องที่สองก็ขนาดสามคูณสี่เอ้ยสามจุดห้าคูณสี่เท่ากับห้องแรกเลยพี่
ก็คือ สามจุดห้าคูณสี่เท่ากันเลยนะ
ใช่
แต่ห้องนี้คือเย็นมาก
ปั๊บ
คือวิวธรรมชาติ ท่านผู้ชมบอกเลยนะ จังหวัดชัยนาทอ่ะ คือหาช่างค่อนข้างยาก แล้วช่างออมเนี่ย คือสร้างทั่วประเทศอ่ะ คือธุระกันดารเขาก็ไปสร้างนะ
ใช่ครับ ใช่อันนี้ถ้าเกิดเอ่อตั้งแต่ผมเปิดเป็นหอจกมาน่าจะเป็นหลังที่ใกล้บ้านผมที่สุดหลังเนี่ยถ้าไม่นับก่อนก่อนหน้านั้นนะที่พ่อผมสร้างมาอันเนี้ยคือหลังที่ใกล้ที่สุดเลยนอกนั้นไกลๆบ้านทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืม ไกลบ้านทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ขอให้ช่างออมเนี่ยได้แบบว่าใกล้ๆกว่านี้นะ นครสวรรค์ยิ่งดีใช่ไหม จะได้จะนำเสนอผลงานให้กับแบบชาวจังหวัดนครสวรรค์ได้รู้ว่า เฮ้ย เราสร้างบ้าน เราเป็นช่าง ไม่ต้องห่วงเลยว่าเรื่องหนีเรื่องโกง
ใช่ครับนครสวรรค์ก็มีรีสอร์ทอยู่ครับแล้วก็มีหลายหลังอยู่ครับแต่แต่ตอนหน้านั้นแต่ก่อนหน้านั้นมันยังไม่ได้เป็นในนามของผมมันพ่อผมทำอยู่
ค่ะ
แต่เราอย่าไปเอ่ยอันนี้คือว่าเหมือนเรามา gen ใหม่แล้วอันนี้เป็นงานของผมมันก็
มาเป็นงานรุ่นลูกแล้ว
ใช่ครับ
<laughs> ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมมีประตูเลื่อนนะคะนี่สำหรับไปห้อง
ใช่ครับ ห้องครัวครับ
ห้องครัวนะ ถือว่าหลังเนี้ยพื้นที่ เจ็ดสิบหก ตารางเมตรท่านผู้ชม มีถึงสองห้องนอน ใครที่จะจะเป็นครอบครัวนะ ที่มีพ่อแม่นะคะ ลูกๆนะคะ อยู่อย่างเงี้ย ออกแบบแบบนี้ได้ลงตัวมากๆเลย มีทั้งระเบียง มีทั้งห้องโถงไว้นั่งห้องรับประทานอาหาร รวมถึงห้องครัว ครบจบ
ใช่ครับ
นะคะ ไปจะพาชมห้องครัวดีกว่านะคะ ว่าให้ออปชั่นอะไรบ้างนะคะ สำหรับในห้องครัว
ห้องครัวก็มีขนาดสามคูณสามเมตร ที่ผมให้ก็คือเอ่อก่อซิงค์แล้วก็มีบานบานซิงค์แล้วก็มีอ่างล้าง แล้วก็มีหน้าต่างส่วนพวกเฟอร์นิเจอร์เช่นพวกอย่างนี้คือเป็นเจ้าของบ้านเขาซื้อมาให้เราติดตั้งติดตั้งฟรีครับ
ติดตั้งให้ฟรี
ติดตั้งให้ฟรีไอ้พวกเนี้ยเดินสายไฟอะไรให้ฟรีครับ
ก็คือซื้อมาก่อนที่เราจะจบงาน แล้วก็จะเดินติดตั้งให้ฟรีให้กับลูกค้า
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีประตูออกทางด้านหลังด้วยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดินออกไปชมด้านหลังสักนิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะไปสรุปกันว่าช่างออม ให้ของแถมอะไรกับ เอฟ ซี นะคะ บูมเอ๋รีวิวบ้านหรือว่า เอฟ ซี ของช่างออมบ้างนะคะ สรุปกันหน่อยเร็ว
ก็เอ่อถึงเดือน สิ้นสุดเดือนเมษายนนี้ก็จะมีของแถมแต่ต่อไปนี้ก็คือทีวีสามสิบสองนิ้ว ให้ทุกห้อง ให้ทุกห้องก็คือหมายถึงว่าถ้าบ้านมีสองห้องนอนก็ให้สองเครื่องถ้ามีสามก็ให้สามเครื่องครับ
ค่ะ
ใช่ครับก็มีอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวหลังพอหมดเขตโปรโมชั่นนี้เดี๋ยวก็จะมีโปรโมชั่นต่อไปเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบ ครับผม
ค่ะ แล้วมีหน้างานที่ไหนที่แบบ เอฟ ซี จะได้ดูอย่างต่อเนื่องบ้างคะ
ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ที่ประจวบแล้วก็ที่รอก่อสร้างก็มีอยู่หลายจังหวัดอยู่ครับ
หลายจังหวัดอยู่นะคะ
ใช่ครับแล้วก็ทางตอนนี้เริ่มขึ้นไปโซนภาคอีสานแล้วสุรินทร์ศรีสะเกษ เอ่อแล้วก็ตราด เอ่อแล้วก็บ้านแพ้วเนี่ยตอนนี้ที่มีที่มีรอผมอยู่
อ๋อที่มีรออยู่นะคะ ก็เป็นบ้านสไตล์อังกฤษแบบนี้แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนมากจะเป็นสไตล์ตามใจลูกค้ามากกว่า ก็เราทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการมากกว่าครับ
จ้ะ
ส่วนมากครับ
ใครสนใจติดต่อช่างออมไปสร้างได้ที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์เก้าสี่สี่เก้าสองสามเก้าแปดเก้าครับ
ค่ะวันนี้น้องเอ๋นะคะช่างออมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะต้องขอบคุณนะคะช่างออมค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ชมคะก่อนที่จะจบคลิปนะคะน้องเอ๋ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เจ้าของบ้านด้วยนะคะที่ใจดีให้เรามาถ่ายทำนะคะพี่พี่ชื่ออะไรคะ
ครับผม ครับ
จิกค่ะ
พี่จิ๊กนะคะพี่จิ๊กหนูสอบถามหน่อยพี่จิ๊กดูช่างออมมาจาก ไหนคะ
เพจ บูมเอ๋รีวิวบ้าน
แล้วทำไมพี่จิ๊กถึงเลือกช่างออมมาสร้างบ้านคะ
ชอบในผลงานของเขาอะค่ะ
งานเขาดีไหม
ดีค่ะ
แล้วการระยะในการทำงานคือนานไหม
ดี ไม่นานเลยค่ะ ประมาณ ห้าสิบ วัน
แล้วพี่จิ๊กชอบแบบยังไงคะเป็นถึงเลือกบ้านสไตล์แบบกึ่งน็อกดาวน์ไม่ชอบแบบบ้านปูนอย่างนี้เหรอคะ
ชอบเป็นสไตล์นี้
สไตล์อังกฤษ
ใช่ สไตล์อังกฤษใช่
ที่ไม่เหมือนใคร
ที่ไม่เหมือนใครค่ะ
แล้ว ที่รีวิวไปอ่ะตรงกับที่พี่แบบมาทำไหมที่แบบช่างเขามาทำเขาแถมอะไรพี่บ้างหนูถามหน่อย
ตรงค่ะ ตรงค่ะ มี เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ประตู
ตรงตามรีวิวเลย
กลอน ตรงค่ะ
ไม่จบไม่ไม่หลอกดาวใช่ไหมบางคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวตามรีวิวแล้วไม่ตรงกับที่แบบรีวิวนี่คือช่างออมคือตรงนะคะ
ค่ะ ตรงค่ะ
แล้วถ้าใครกำลังดูอยู่นี้แบบอยากจะให้ช่างออมไปสร้างแต่ยังไม่กล้าตัดสินใจที่แนะนำว่าอย่างไรบ้างคะ ช่างออมดีไหม
ดีค่ะ แล้วก็ คือโอเคเลยค่ะ
ที่จะถ้าจะสร้างบ้านคือแนะนำได้เลย
ค่ะ ช่างออมเลยค่ะ
อ่าวันนี้น้องเอ๋นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะพังออมแล้วก็พี่เจ้าของบ้านด้วยขอบคุณค่ะ